ไม่อยากเป็นริดสีดวงทวารหนักเนี่ยต้องรู้ความลับ 6 ข้อนี้ครับ
จริงๆในเรื่องของริดสีดวงทวารหนักเนี่ยมักจะมีคำถามที่ถามและเข้าใจผิดกันอยู่เป็นประจำนะครับโดยเฉพาะข้อที่1คือการเป็นริดสีดวงทวารหนักจะทำให้เป็นมะเร็งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นความเข้าใจผิดนะครับคือตัวริดสีดวงทวารหนักจะมาด้วยอาการถ่ายเป็นเลือดได้ซึ่งตัวมะเร็งในลำไส้ส่วนปลายก็ทำให้ถ่ายเป็นเลือดได้เลยทำให้ผู้คนเอาเรื่องถ่ายเป็นเลือดมาเชื่อมโยงกันว่าเป็นริดสีดวงทวารหนักถ่ายเป็นเลือดทำให้เป็นมะเร็งการเป็นริดสีดวงทวารหนักในระยะติดต่อกันเวลานานไม่ทำให้เป็นมะเร็งนะครับไม่มีความเกี่ยวข้องกัน สำหรับในข้อที่2นะครับต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วการรักษาริดสีดวงทวารหนักมีวิธีการรักษาหลากหลายนะครับขึ้นอยู่กับระยะของโรคนะครับ เริ่มตั้งแต่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาหารการกินเรื่องของยาทานนะครับเรื่องของการใช้ยางรัดตรงบริเวณหัวริดสีดวงใช้สารเคมีบางอย่างฉีดเข้าไปเพื่อให้ตัวริดสีดวงมันฝ่อนะครับสุดท้ายคือการผ่าตัดเป็นการรักษาที่ทำในระยะสุดท้ายนะครับนะข้อที่3ที่มักจะเข้าใจผิดกันคือการผ่าตัดคือผ่าตัดแล้วจะทำให้ริดสีดวงหายขาดคำตอบคือไม่ใช่นะครับการผ่าตัดริดสีดวงทวารหนักเป็นการรักษาแบบหนึ่งแค่นั้นเองส่วนการที่จะหายขาดหรือไม่ขึ้นอยู่กับสาเหตุและพฤติกรรมที่เราเป็นอยู่นะครับว่ามันคืออะไรและเรารักษาที่สาเหตุนั้นหรือยังนะครับข้อที่4คือการนั่งทำงานนานๆจะทำให้เป็นริดสีดวงทวารหนักเป็น ความเข้าใจผิดนะครับเพราะจริงๆแล้วยังไม่มีข้อมูลในเชิงประจักษ์ที่จะบอกว่าการนั่งทำงานในท่าเดิมนานๆจะทำให้เกิดริดสีดวงทวารหนักแต่ ในการนั่งถ่ายอุจจาระนานๆจะทำให้เกิดริดสีดวงทวารหนักนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆการคำว่านั่งนานๆเนี่ยโดยทั่วไปแล้วจะหมายถึงการนั่งถ่ายอุจจาระนานๆโดยที่ ทำกิจกรรมอื่นๆระหว่างถ่ายอุจจาระจะทำให้เลือดเนี่ยมันไปคั่งอยู่ในทวารหนักมากขึ้นจะทำให้เป็นริดสีดวงทวารหนักนะครับข้อที่5คือการทานเนื้อแดงจะทำให้เป็นริดสีดวงทวารหนักซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ถูกครึ่งหนึ่งเพราะการที่เราทานแต่โปรตีนทานแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวจะทำให้ท้องผูกซึ่งท้องผูกเป็นหนึ่งในสาเหตุที่จะทำให้เกิดริดสีดวงทวารหนักนะครับซึ่งจะเกี่ยวเนื่องกับข้อที่6คือการทานผักแล้วจะไม่เป็นริดสีดวงทวารหนักก็ถูกครึ่งหนึ่งและผิดครึ่งหนึ่งคือการทานผักจะทำให้การถ่ายง่ายขึ้นนะครับจะลดโอกาสการเกิดริดสีดวงทวารหนักแต่การทานผักอย่างเดียวโดยที่ไม่ทานอาหารอื่นๆไม่ดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอหรือมีพฤติกรรมความเสี่ยงอื่นๆอยู่ก็จะทำให้เป็นริดสีดวงทวารหนักได้เช่นกันนะครับ
เนื่องจากนะสังเกตเห็นไหมครับว่าวันนี้หมอหยกให้ความรู้แน่นมากเลยแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนจะกังวลอยู่ว่าอ้าวแล้วมะเร็ง ลำไส้ใหญ่หรือมะเร็งลำไส้ตรงกับริดสีดวงเนี่ยเราจะแยกกันได้ไงหรือมีอาการอะไรบ้างสัก 2-3 อย่างที่หมอหยกจะแนะนำว่าถ้ามีอาการแบบนี้ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลแหละ
เรื่องของริดสีดวงทวารหนักมักจะมาด้วยถ่ายเป็นเลือดซึ่งเมื่อไหร่ที่มาด้วยถ่ายเป็นเลือดเนี่ยคุณหมอเขาจะมักจะต้องตรวจอยู่แล้วแหละครับว่าไอ้เลือดเนี้ยสาเหตุเกิดจากอะไรถ้าเกิดเขาตรวจแล้วพบเป็นริดสีดวงก็คือเป็นริดสีดวงถ้าเกิดเขาตรวจแล้วเจอเป็น มะเร็งลำไส้ใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย ส่วนอาการอื่นๆที่จะบอกว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนปลายก็จะมีเรื่องของการถ่ายท้องผูกสลับท้องเสียนะครับคือไม่ถ่าย 2-3 วันแล้วอยู่ๆดีๆก็ถ่ายแล้วก็มีอุจจาระพุ่งเป็นน้ำออกมานะครับหรือมีอาการปวดหน่วงบริเวณทวารตลอดเวลาก็เป็นสาเหตุนำสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บอกว่าอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนปลายหรืออีกอย่างหนึ่งคือการถ่ายเป็นเม็ดหัวกระสุนนะครับก็จะบอกได้ว่าอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ
โอเคนะครับดังนั้นใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้โดยเฉพาะความรู้ที่เกี่ยวกับศัลยกรรมนะครับแล้วเอามาเล่าให้ฟังง่ายๆเป็นภาษาที่ทุกคนสามารถเอาฟังและสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสามารถติดตามหมอหยกได้ที่เพจ
Happy Surgeon ครับผมหมอสุขสันต์นะครับ
ส่วนใครชอบความรู้ดีๆนะครับจากหมอทีมก็เจอกันในช่องนี้นะครับ YouTube Facebook IG TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team นะครับแล้วเจอกันกับเรา2คนคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ